โอ้โห งานนี้นะครับมีของเยอะมาก มีทั้งของกินและของให้ช็อป นี่คืองานมหกรรมแสดงสินค้าดีผลิตภัณฑ์เด่น 4 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 โดยงานนี้นะครับจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง 2 และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ งานนี้นะครับรวมเอาของดีของเด่นจากจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร และพิจิตรมาไว้ที่เซ็นทรัลศรีราชา มากันจัดเต็มมากกว่า 50 ร้านพ่อค้าแม่ค้าในงานเนี่ยก็ใจดีมากถ้าเป็นของกินเนี่ยก็มีให้ชิมด้วย เนื่องจากร้านเยอะมากนะครับ ผมคัดเอาร้านเด่นๆ ที่ผมถูกใจมาแล้วกัน ร้านแรกนะครับ น้ำพริกแม่สงวนจากจังหวัดพิจิตร ร้านนี้มีชื่อเสียงมากนะ คนรักน้ำพริกเนี่ยเขารู้กัน มีน้ำพริกกระปุกใหญ่ๆนะครับรสแซ่บนะครับ ในราคา3กระปุก100เท่านั้น นี่ดูกระปุกนะครับ ใหญ่นะครับ และข้างในน้ำพริกเนี่ยก็ให้เยอะเหมือนกันนะ ร้านที่2นะครับ ปากหม้อคนปากน้ำโพจากจังหวัดนครสวรรค์ อันนี้ก็ร้านเด็ดนะครับ เขาทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ไส้เนี่ยนะครับรสเข้มข้นนะครับ แป้งเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะหนาแต่มีความนุ่มนะครับ อยากให้ลองจริงๆครับสำหรับร้านนี้ ร้านที่3นะครับ จากอุทัยธานีเป็น พิมพ์อร่อยแน่ไร่เนรมิตนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปนะครับ ทั้งแช่อิ่มทั้งดองนะครับ แค่เดินผ่านนะครับ น้ำลายก็ไหลแล้วนะครับ ร้านที่4นะครับ ร้านอามาติกาฟาร์มนะครับ จากกำแพงเพชรนะครับ ร้านนี้นะครับนำเสนอน้ำอ้อย แต่ไม่ใช่น้ำอ้อยธรรมดานะครับ เพราะว่าเขามีการผสมมะนาว หรือจะเป็นมะกรูดไปด้วยทำให้รสที่ได้เนี่ยนะครับ มีความหวานแต่อมเปรี้ยว ดื่มแล้วเนี่ยสดชื่นสุดๆเลย จะบอกว่าในงานนี้นะครับ ถ้าเป็นอาหารนะครับหรือของกินเนี่ยเขาเคลมว่าปลอดสารพิษนะครับ ปลอดภัยนะ นอกจากนี้นะครับในงานยังมีศิลปะหัตถกรรมนะครับ งานฝีมือท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งแฟชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลย และงานนี้เขาไม่ได้มาขายอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเราสนใจจะนำไปขายต่อก็มีโซนเจรจาธุรกิจนะครับสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไปต่อยอดทางธุรกิจ และถ้าช็อปสินค้าทุกๆ 300 บาทนะครับจะได้คูปองนะครับชิงรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยนะ ถ้าดูแล้วสนใจนะครับ งานนี้นะครับจัดตั้งแต่วันที่ 14-18 มิถุนายน 2568 นะครับที่ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลศรีราชานะครับ กินก็อร่อยช็อปก็เพลินแถมมีของแจก แล้วจะพลาดงานแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ